ขอบคุณสำหรับการรับชม อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้น้อง KhwanKhao ในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ
เอาเลย
วันนี้เรามากินเนื้อย่างกัน มีน้ำจิ้มรสเด็ด
หลุดเลย
มีหลายอย่าง มีปลาหมึก มีไข่นกกระทา
น้ำแข็งนะคะ
อืม มีหอยนั่นบ่ หอยอะไร
นิวซีแลนด์
หอยแมงภู่
นิวซีแลนด์
นิวซีแลนด์ด้วย อืม
หลุด
วันนั้นเราว่าไก่ยืมแล้ววะ
ตั้งใจแห้ง
เรียกกูตอนไหนไง ไม่ได้ใส่
แบม
เออ
แบม
ยืมเขาว่าอะไรวะ
แบม เออ
จะโดนยิง นี่ไงนี่ไงขึ้นใหญ่แล้วนี่ไงนี่ไง
ทำไมไงที่จ๋าทำไมไงที่จ๋ามาล่ะ
ใหญ่แล้วนี่ไงนี่ไง เก่งจังเลย
เอาทานก่อนทาน โอ้ยทำไมเด็กๆลูกอะไรนะกดอะไรเนี่ยมาตักน้ำมาทำไมพวกของทะเลเนี่ยสร้างน้ำเหรอคะ เอาไม่แข็งไม่แข็ง
โอ้โห โลละสองร้อยนะเนี่ยน้ำเนี่ย ไหน ทำไมอยู่ๆมันก็หลุดป่า นี่ ได้ไหมได้ไหมคะ